พี่ใหญ่ของเรา RAPTOR ดีเซล 2.0 คันนี้ราคาตัวรถ 1,804,000 บาท บอกก่อนว่าคันนี้แต่งแบบไม่ธรรมดาค่ะ จัดเต็มมากๆ งาน wrap สีดำด้านรอบคันแบบนี้ค่ะ เกรดพรีเมียมเลยนะคะ ส่วนชุดแต่งต่างๆ กระจังหน้าเดิมค่ะรออยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะรุ่น Atlas แบบนี้ของ Hummer นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างตัวรถค่ะ นี่เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าล้อล้นๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลมาชมช่วงล่างนี่ค่ะ ยางเนี่ยใส่เป็นยางแอมค่ะ MTA ซีรีส์ยาง 33 2.5 ขอบ 20 ค่ะ รับกับแม็กนะคะ ขอบ 20 แต่ว่าติดลบแบบ 44 กันแบบนี้เลย ช่วงล่างยกขึ้น 1 นิ้วนั่นเองค่ะ ปีกนกเดิม เพราะว่าปีกนกดีอยู่แล้วอลูมิเนียมอยู่แล้วนะคะ โช้คฟอกอยู่แล้ว เราไม่ได้ยุ่งเลยนะคะ บันไดข้างก็เดิมๆค่ะ ที่มาจากโรงงานแบบนี้นะคะ ส่วน roll bar เหล็กเป็น roll bar เหล็กของ Hummer นะคะ Victor Series นั่นเองค่ะ ด้านหลังนี่เราติดฟิล์มสี smoke ให้ด้วยค่ะ รมดำแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหน้าและหลังเลย กันชนท้ายเหล็กค่ะนะคะ Nova Series มาพร้อมห่วงลากสีแดงแบบนี้ค่ะ ไฟส่องสว่างตรงกรอบป้าย มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงนะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ รับรองว่าขับไปเต็มถนนแน่นอนเนาะสนใจรถฟอร์ดนะคะ สามารถแต่งแนวนี้ได้กับรถทุกรุ่น โทรหาน้ำตาลเลยค่ะ ที่เบอร์โทร 080-711-8244 ค่ะ ไปแล้วค่ะ